สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นเมนูผัดกะเพราคลุกค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราตำลงไปค่ะ เผ็ดมากก็ใส่พริกมากนะคะ อยากให้ได้เผ็ดน้อยก็ใส่พริกน้อยนะคะ ผัดให้พอหอมๆนะคะ กลิ่นฉุนมากค่ะ และทีนี้นะคะตามด้วยหมูบดนะคะ หรือหมูสับของเรานะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ผงอร่อยค่ะ ซอส น้ำมันหอย น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ชิมรสชาติตามใจชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยขอให้เป็นข้าวเย็นนะคะ ไม่เอาแบบหุงใหม่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้ส่วนผสมนะคะเข้ากันแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ ให้สีข้าวผัดกะเพราคลุกของเรานะคะ มีสีเข้มขึ้นมานิดหน่อยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะขั้นตอนนี้ เสร็จแล้วนะคะ เข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยใบกะเพราของเราค่ะ ใส่เยอะๆ ยิ่งทำให้หอมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเลย แล้วก็คนชอบทานกันเยอะด้วยนะคะ อร่อยด้วยนะคะ ทีนี้เราก็จัดเลยค่ะ ถ้าเรามีวัตถุดิบนะคะ เราก็จัดทำได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดเสิร์ฟค่ะ พร้อมไข่ดาวค่ะ เห็นไหมคะ น่ารับประทานมากค่ะ ข้าวผัดกะเพราคลุกไข่ดาวโปะข้างบนค่ะ ขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ